22
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน API CKC ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ SUV ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
Smart Life Smart Idea คิดอย่างเท่ เปย์อย่างฉลาด
ที่มิติข่าว 90.5 ทุกวันพุธบ่ายโมงตรง พบกับรัศมิมานเกี่ยวศรีกุลเกาะติดโลกเทคโนโลยีทุกมิติของชีวิต เพื่อให้คุณได้ทันโลกทันเหตุการณ์ก่อนใคร
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันพุธที่ 17 มีนาคม 2564 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเกาหลีเหนือได้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่น้องสาวของท่านผู้นำคิมจองอึน ได้มีการส่งข้อความแรกไปถึงรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ ของประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งก็ไปประจวบพอเหมาะพอดี กับการที่ไบเดนนั้น ส่งรัฐมนตรี ไม่ใช่แค่คนเดียวแต่สองคนครับ เดินทางเยือนต่างประเทศเป็นทริปแรก แล้วก็ไม่ได้ไปประเทศที่ ไกลจากเกาหลีเหนือเลยครับเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกันอย่างเกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยสองประเทศนี้ ส่งรัฐมนตรีสองคนคือนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศ และพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหม ส่งสองรัฐมนตรีมาเยือนสองประเทศพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดในเอเชียตะวันออกแบบพอดิบพอดี และที่สำคัญครับมีการเปิดเผยล่าสุด จากทางกองทัพสหรัฐ บอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะจับสัญญาณได้นะครับว่าเกาหลีเหนือเตรียมกลับมาทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว อาจจะนำมายิงทดสอบจริงๆในอนาคตอันใกล้ ซึ่งถ้าเราจับสังเกต ในช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลสหรัฐที่ผ่านมาครับเวลาเปลี่ยนจากประธานาธิบดีคนหนึ่ง ไปยังอีกคนหนึ่ง เรามักจะเห็นผู้นำเกาหลีเหนือเขาโยนหินถามทาง ลองดูว่าถ้า ทำแบบนี้ แล้วรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ จะมีมาตรการจะมีปฏิกิริยา ตอบโต้ออกมาอย่างไร ส่วนใหญ่เลยครับพอเปลี่ยนประธานาธิบดีสหรัฐ เกาหลีเหนือก็จะยั่วยุก่อน ยั่วยุด้วยการตั้งแต่ยิงจรวด ทดสอบขีปนาวุธ แรงที่สุดก็คือทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ แล้วจะดูว่า ประธานาธิบดีสหรัฐคราวนี้ จะมาไม้แข็ง หรือไม้อ่อนกันแน่ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยๆปรับค่อยๆมีการเรียกว่าตอบโต้กันไปกันมาแล้วจะเป็นการเจรจาหรือจะเป็นการกดดัน ก็แล้วแต่รัฐบาลชุดนั้นๆไป นี่คือกลยุทธ์นะครับของเกาหลีเหนือที่เรามักจะเห็นกันเป็นประจำ มาในยุคของไบเดนก็อาจจะเป็นแบบนี้เช่นกัน พูดถึงนโยบายเกาหลีเหนือนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่า ถ้าดู การต่างประเทศของรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ของไบเดน ภูมิภาคที่ดูจะเน้นหนักที่สุดคือเอเชีย โดยเฉพาะประเทศจีน เรา นำมาวิเคราะห์นะครับให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามกันไป หลายตอนหลายสัปดาห์แล้วเกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลไบเดนที่จะไปจับไม้จับมือกับพันธมิตรในอินโดแปซิฟิกเพื่อคานอำนาจจีน เกาหลีเหนือก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่ไบเดนให้ความสำคัญ มากๆในเดือนหน้าครับ ไบเดนเองเนี่ยเตรียมที่จะมีการแถลงนโยบายเกี่ยวกับเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการ จะแถลงว่า รัฐบาลชุดนี้จะใช้มาตรการแบบไหนในการรับมือ กับเกาหลีเหนือ จะใช้การเจรจาหรือใช้ maximum pressure การกดดันทางเศรษฐกิจหรือใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไป อย่างในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เราเห็นมีการใช้ทั้งสองอย่างครับมีการใช้ทั้งการกดดันขั้นสูงสุดแต่ในระดับผู้นำ คือทรัมป์กับคิมจองอึน ก็ใช้การเจรจา ใช้ ความเข้ากันความสัมพันธ์ส่วนบุคคล แต่สุดท้าย แม้จะพบกันถึง3ครั้ง3คราทั้งที่สิงคโปร์เวียดนามที่พรมแดนระหว่างสองเกาหลีแลกเปลี่ยนจดหมายกันเป็น10ฉบับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เกาหลีเหนือ เริ่มต้นที่จะปลดนิวเคลียร์ได้ มันไปติดตรงนี้ครับท่านผู้ฟัง มันไปติดที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมที่จะถอยก่อน สหรัฐบอกว่าเกาหลีเหนือ ต้องเริ่มต้นแสดงความจริงใจเกี่ยวกับการปลดนิวเคลียร์ แล้วเดี๋ยวสหรัฐจะเริ่มผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เกาหลีเหนือก็บอกว่า สหรัฐต้องแสดงความจริงใจก่อนในฐานะเป็นประเทศที่มหาอำนาจ ต้อง เริ่มต้น ผ่อนคลายมาตรการก่อนแล้วเดี๋ยวเกาหลีเหนือถึงจะปลดนิวเคลียร์ให้เห็น พอต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันการเจรจาก็เลยล่มลงในที่สุด ไบเดนเองยังไม่ได้แถลงนโยบายเกี่ยวกับเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการก็จริงแต่ก็มีการจับ สังเกตได้ครับ ตั้งแต่สมัยที่ไบเดนนั้นไปลงพื้นที่หาเสียงก่อนจะเป็นประธานาธิบดีก่อนที่จะชนะเลือกตั้ง ดูแล้วไบเดนคงจะ ไม่อยากจะคบคิมจองอึนเป็นเพื่อนเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพราะตอนหาเสียงไบเดนเนี่ย เรียกคิมจองอึน ว่าเป็นนักเลง อันธพาล แล้วไบเดนเองจะพร้อม พบคิมจองอึนบนเงื่อนไขเดียว ก็คือ เงื่อนไขที่เกาหลีเหนือต้องยอมที่จะปลดนิวเคลียร์แน่ๆมันเป็นไปได้ยากแน่ๆนะครับแต่แล้วข่าวคราวระลอกล่าสุดเกี่ยวกับเกาหลีเหนือก็เริ่มแพร่งพรายออกมาครับเมื่อช่วงประมาณสักเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนแรกเลย เป็นรายงานอ้างแหล่งข่าวระดับสูงภายในทำเนียบขาวแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใคร บอกว่าจริงๆเนี่ยนับตั้งแต่ที่ไบเดนมาเป็น ประธานาธิบดีคนใหม่ มาสักประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับรับตำแหน่ง 20 มกราคม มาถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงตอนนี้ ก็กลางเดือนมีนาคมแล้วเดือนหนึ่งที่ผ่านมา สหรัฐ พยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับเกาหลีเหนือมาโดยตลอด ใช้ความพยายาม ติดต่อไปหาหลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทางนะครับโดยเฉพาะทางการทูตทั้ง ติดต่อไปยังเกาหลีเหนือโดยตรง รวมไปถึงการติดต่อผ่าน สถานทูตนะครับหรือว่าสำนักงานผู้แทนถาวรของเกาหลีเหนือประจำองค์การสหประชาชาติแต่กลายเป็นว่า1 เดือนที่ผ่านมาครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกคือเกาหลีเหนือนั้นไม่ยอม ตอบอะไรกลับมาเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดในแง่ดีการบอกในแง่ไม่ดี ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆกลับมาอย่างสหรัฐทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็จริงๆถ้าย้อนไปไม่ใช่แค่เริ่มมาเป็นแบบนี้ในยุคไบเดนนะครับ พอการเจรจาระหว่างทรัมป์กับคิมล่มลงไป หลังจากนั้น ในแง่ของคณะทำงาน สหรัฐกับเกาหลีเหนือไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันโดยตรงมาเป็นเวลานานกว่า1ปีแล้วครับก็ถ้าย้อนไปก็คงจะตั้งแต่โควิด -19 เริ่มมีการ ระบาดเป็นวงกว้างไปทั่วโลกจากนั้น เรื่องความพยายามทางการทูตตรงนี้ก็ดูจะได้รับผลกระทบเกาหลีเหนือก็คงจะ ตื่นตระหนกนะครับแล้วก็ เอาเวลาทรัพยากรต่างๆไปใช้ในการควบคุม โรคโควิด -19 ในประเทศมากกว่าตอนแรกเนี่ยกระแสข่าวออกมาแบบนี้ไม่ได้มีการยืนยันชัดเจน จนกระทั่งวันจันทร์ครับ วันจันทร์เจนซากี้โฆษกทำเนียบขาวออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ บอกว่าจริงครับกับกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นว่ารัฐบาลของไบเดนเนี่ยพยายามที่จะติดต่อไปยังเกาหลีเหนือ เพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้ากัน แต่แล้วสหรัฐก็ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากฝั่งของรัฐบาลเปียงยาง อันนี้มาวันจันทร์แล้วนะครับถัดมาอีกหนึ่งวันก็คือวันอังคารเมื่อวานนี้ เป็นวันแรกที่2รัฐมนตรีของสหรัฐเริ่มเดินทาง เยือนญี่ปุ่นก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ ก็จะเยือนกรุงโซลของเกาหลีใต้ พอเครื่องบิน มาแตะที่ญี่ปุ่นเท่านั้นแหละครับ เกาหลีเหนือก็มี action ออกมารับรัฐบาลสหรัฐ ชุดใหม่หรือว่ารับน้องใหม่ทันที คนที่ออกมา ไม่ใช่คิมจองอึนครับแต่เป็นน้องสาวสุดที่รักของคิมจองอึนก็คือคิมโยจองนะครับคนที่เรียกว่าเป็นสายบู๊ ในช่วงปี2ปีมานี้นะครับถ้าเกิดจะใช้ถ้อยคำแรงๆวิพากษ์วิจารณ์แบบโอ้โหฟังและเผ็ดร้อนเนี่ย ก็มักจะเป็นคนนี้แหละครับจะเป็นแถลงการผ่านชื่อของคิมโยจอง โดยคิมโยจองนะครับคราวนี้ action ที่ออกมาเป็นการพูดจาแรงๆเช่นเคยแล้วก็ใช้ข้อความในลักษณะข่มขู่ท้าทายสหรัฐ บอกว่าขอใช้โอกาสนี้เลยก็แล้วกันในการที่จะเตือนรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ ว่า อย่าพยายาม ที่จะทำให้กลิ่นของดินปืนนั้น ลอยข้ามมหาสมุทร มายังเกาหลีเหนือเลย นะครับถ้าเกิดสหรัฐยังอยากที่จะหลับสนิท ในช่วงเวลาตลอด4ปีนับจากนี้ ก็ อย่าส่งกลิ่นดินปืน มาให้ได้กลิ่น ถึงประเทศเกาหลีเหนือก็แล้วกัน เนี่ยนะครับขอจุดนี้เป็นจุดแรก แล้วก็บอกว่าการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ แล้วก็การ แสดงพฤติกรรมที่เป็นปริปักษ์ที่เป็นศัตรู มันไม่มีทางไปกันได้กับการเจรจาและความร่วมมือกัน ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทำสองอย่างนี้ก็เหมือนคนหน้าไหว้หลังหลอก คือถามว่าอะไรคือกลิ่นดินปืนที่คิมโยจองพูดถึงที่ออกมาเตือนสหรัฐแบบนี้ ก็คงจะหมายถึง กิจกรรมที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็จะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้ครับ นั่นก็คือการซ้อมรบร่วมประจำปี ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับก็คือช่วงต้นปี ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ คือจริงๆปีนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆ กลิ่นดินปืนก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อย่างที่คิมโยจอง อ้างในแถลงการณ์นะครับเพราะว่าจริงๆปีนี้ การซ้อมรบเนี่ยถูกลดระดับลงเหลือระดับที่เล็กที่สุด ถ้าจะเท่าที่เคยจัดมานะครับคือแทบจะไม่มีการ ซ้อมรบร่วมกันในภาคสนามจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นการจำลองสถานการณ์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ซะมากกว่า เนื่องจากสาเหตุคือ 1. ความเสี่ยงเรื่องของโควิด -19 การฉีดวัคซีนยังไปไม่เท่าไหร่นะครับก็ยังต้องระแวดระวังเรื่องนี้อย่างปีที่แล้วเนี่ยการซ้อมรบถึงขั้น ต้องยกเลิกกลางคันเลยนะครับเนื่องจากมีทหารหลายนาย ติดโควิด -19 อีกเหตุผลหนึ่งก็คือก็ไม่ได้อยากจะไปยั่วยุอะไรเกาหลีเหนือมากนักเดี๋ยวจะทะเลาะเดี๋ยวความตึงเครียดจะยกระดับจะเสียบรรยากาศกันเปล่าๆนี่นะครับพอออกมาเตือนสหรัฐแบบนี้ นักข่าวครับแน่นอนต้องถามไปยังแอนโทนีบลิงเคนซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ถามว่าได้เห็นแถลงการณ์ของเกาหลีเหนือล่าสุดหรือยังที่ถือเป็นปฏิกิริยาครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่บลิงเคนก็ตอบแบบนี้ฮะบอกว่าเห็นแล้วแน่นอนได้รับรายงานเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่อยากจะคอมเมนต์อะไรกลับไปเอาเป็นว่าตอนนี้เขาขอให้ความสำคัญกับ มุมมอง กับความเห็นของประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐก่อนดีกว่าว่าคิดยังไงกับเรื่องเกาหลีเหนือตรงนี้ นั่นก็คือ2ประเทศ เกาหลีใต้และญี่ปุ่นนั่นเองนี่นะครับก็สอดคล้องกับแนวทางที่ไบเดนเคยประกาศเอาไว้ตั้งแต่ต้น ว่าคราวนี้สหรัฐถ้าเกิดจะมีมาตรการอะไรในเรื่องสำคัญสำคัญจะไม่ทำคนเดียวจะต้องถาม จะต้องคุยจะต้องปรึกษาหารือกับพันธมิตรก่อน แล้วเดี๋ยวมีมาตรการออกมาพร้อมๆกัน มันจะได้มีน้ำหนักมากขึ้นนี่นะครับ แล้วก็ทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็บอกครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย สหรัฐยังคงอยู่ระหว่างการทบทวนครับยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรในทางปฏิบัติ ยังคงอยู่ระหว่างศึกษา ความคืบหน้านะครับทางการทูตหรือว่าเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเกาหลีเหนือ ในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวเอามาทบทวนตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ว่าจะใช้มาตรการกดดันมากขึ้นไหม หรือตรงไหนที่พอจะเอาการทูตมาใช้ได้บ้างนี่นะครับแต่ก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ แตกต่างจากสมัยรัฐบาลของทรัมป์ชัดเจน ก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนครับบลิงเคนเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนือด้วยอย่างเช่นการใช้แรงงานทาสเป็นต้นนี่นะครับก็ถือว่ายังแบ่งรับแบ่งสู้ ในขณะเดียวกันในแถลงการของคิมโยจองที่ออกมา ไม่ได้วิจารณ์แค่สหรัฐเท่านั้นครับ วิจารณ์เกาหลีใต้ด้วยที่ยังคงไปจับไม้จับมือไปซ้อมรบร่วมกับสหรัฐ ทางคิมโยจอง ก็มีการล้อเลียนเกาหลีใต้นะครับว่า เนี่ยทางการซ้อมรบเนี่ยลดระดับลงเหลือเล็กจิ๋วขนาดนี้ก็ยังจะไปให้ความสำคัญเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยติดลม วิกฤตทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของโรคระบาดอีกด้วยนี่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับทางคิมโยจองก็พูดถึงประเด็นที่สองเกาหลีนะครับในยุคของประธานาธิบดีมุนแจอิน เราเห็นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนับตั้งแต่ปี 2018 แต่คราวนี้คิมโยจองขู่เกาหลีใต้กลับไปครับ อย่าหวังเลย ว่าเกาหลีเหนือจะยอมไปญาติดีกับเกาหลีใต้ ได้ง่ายๆเหมือนสมัย 2-3 ปีที่แล้วอย่าหวังว่าเราจะทำเหมือนเดิม และเกาหลีเหนือขอจับตาดูเกาหลีใต้ก่อน ว่าจะมีการยั่วยุอะไรเกาหลีเหนืออีกหรือไม่ ถ้า ไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้าดูสถานการณ์แล้วเกาหลีเหนือไม่พอใจ คิมโยจองประกาศไว้เลยนะครับ เป็นไปได้ที่อาจจะ ถอนตัวครับจากข้อตกลงทางทหารอะไรใดๆก็ตาม ที่เคยไปตกลง ทำสัญญากันไว้กับทางเกาหลีใต้ ที่ไปลดความตึงเครียดระหว่างพรมแดนนี่นะครับแล้วก็ องค์กรอะไรก็ตามคณะกรรมการชุดไหนหน่วยงานใดก็ตาม ที่มีหน้าที่ในการประสานงานกับเกาหลีใต้ ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีกว่านี้เดี๋ยวเกาหลีเหนือก็อาจจะยุบ นะฮะอาจจะยุบไปเลยสำหรับหน่วยงานเหล่านี้ไม่จำเป็นอีกต่อไป ก็คงจะไม่แปลกใจครับที่บอกว่าคิมโยจองนั้นเธอเป็นสายบู๊ ถ้าท่านผู้ฟังยังจำกันได้ เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับก็ระเบิด ตุ่มตามโด่งดังไปทั่วโลกที่เกาหลีเหนือนั้น ภายใต้คำสั่งของคิมโยจองเนี่ยแหละครับไป วางระเบิดอาคารสำนักงาน ที่ทำการศูนย์ประสานงานร่วม2เกาหลีซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแกซองบริเวณพรมแดน2เกาหลีนะครับก็ระเบิดเละ เละเป็นจุนเลยนะครับเนื่องจากความไม่พอใจที่เกาหลีใต้เนี่ยยังคงปล่อยให้กลุ่ม NGO มีการเคลื่อนไหวส่งใบปลิวส่งบอลลูนโจมตี ระบอบของคิมจองอึนเนี่ยของตระกูลคิมเข้ามายังฝั่งของเกาหลีเหนือได้ต่อไป นี่นะครับทั้งสหรัฐทั้งเกาหลีใต้เกาหลีเหนือใช้คำค่อนข้างรุนแรง แล้วเกาหลีใต้ล่ะมีปฏิกิริยาอะไรกลับไปหรือไม่มีนะครับ ทางโฆษกของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ครับก็บอกนะฮะว่าการซ้อมรบที่เกิดขึ้น ก็มีการ กำหนดเอาไว้ในแต่ละปีอยู่แล้วก็เป็นประจำไม่ได้มีการซ้อมรบอะไรที่จะไปยั่วยุเกาหลีเหนือเป็นพิเศษ แล้วการซ้อมรบนี้ก็เป็นการซ้อมรบเพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ได้จะไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้น จุดยืนของทางเกาหลีใต้ที่อยากจะเห็นเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นก็คือว่า อยากจะเห็นเกาหลีเหนือมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้ในแง่ของ attitude หรือว่ามุมมอง อยากที่จะให้ปรับตัวเองด้วย อย่างเช่นการ ตอบรับ ความพยายามในการติดต่อสื่อสารกัน เพราะทั้งสองเกาหลียังไงก็ตามจุดประสงค์ท้ายที่สุดก็ เป็นสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือสันติภาพอันถาวรบนคาบสมุทรเกาหลี ขณะเดียวกันทางกองทัพของเกาหลีใต้ก็ยืนยันนะครับถึงแม้ การออกมาพูดแถลงการอาจจะใช้คำที่ฟังแล้วก็น่าหวาดเสียว แต่ในแง่ของความเป็นจริงความเคลื่อนไหวทางทหารในฝากฝั่งของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้บอกว่ายังจับ สัญญาณไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นนี่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เกาหลีใต้เองก็พยายามอย่างถึงที่สุดในการรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับสหรัฐก็แน่นอนครับยังเป็นพันธมิตรที่สำคัญยังคงต้องมีการซ้อมรบร่วมกันตลอดเวลาแต่ในอีกด้านหนึ่งก็ไม่อยากจะให้เกาหลีเหนือเนี่ยโกรธซะจนไม่อยากกลับมาคุยด้วยกับเกาหลีใต้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการกระจายการซ้อมรบ แบบเล็กๆย่อยๆเนี่ยกระจายไปตลอดทั้งปีแทนที่จะไปจัดงานใหญ่งานสองงานที่ปกติปีปีหนึ่งจะมีซ้อมรบช่วงต้นปีรอบหนึ่งช่วงกลางปีรอบหนึ่งลดความเสี่ยงโควิด -19 ด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเกาหลีใต้ก็ปรับตัวพอสมควร ถึงแม้เกาหลีใต้ครับ จะบอกว่ายังไม่พบ ความเสี่ยงอะไรหรือว่าความเคลื่อนไหวทางทหาร ของฝากฝั่งเกาหลีเหนือในตอนนี้แต่ถ้าไปดู รายงานลับของ UN นะครับเมื่อเร็วๆนี้ครับ คือไม่แน่ใจว่ารายงานลับนี่ลับขนาดไหนนะครับเพราะว่าหลุดมาถึงมือผู้สื่อข่าวได้ตลอดเลย คือรายงานฉบับนี้ เขาบอกว่า เกาหลีเหนือเนี่ย ไม่ได้มีการปลด หรือ ทำหยุดนะฮะหรือว่าระงับการพัฒนาโครงการ อาวุธหรือว่านิวเคลียร์ใดๆอะไรทั้งสิ้น เนี่ยนะครับ บอกว่าเกาหลีเหนือครับยังคงพัฒนาโครงการทั้งขีปนาวุธทั้งอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองต่อไปตลอดทั้งปี 2020 ที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแถมยังมีการก่ออาชญากรรมไซเบอร์ครับ ไปแฮ็กไปขโมยเงินมาได้ถึง300ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าหลักหมื่นล้านบาทเลยนะครับ เอาเงินตรงนี้มาใช้ ในการสนับสนุนโครงการอาวุธของตัวเอง ซึ่งก็มีอีกหนึ่งรายงานครับจากเว็บไซต์ชื่อดังเลยที่รายงานทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเกาหลีเหนือ ก็คือเว็บไซต์ 38 North ครับบอกเลยนะครับว่า จากภาพถ่ายดาวเทียม แสดงให้เห็นว่ามีความพยายามของเกาหลีเหนือครับในการที่จะสกัดแร่พลูโตเนียม เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องการนำมาทำอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้น โดยภาพถ่ายดาวเทียมนี้นะครับเป็นภาพถ่ายของ โรงงานถ่านหินนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันกับนิคมนิวเคลียร์ยองเบียนนะครับก็ ช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะเงียบไปไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรจนกระทั่งปลายเดือน กุมภาพันธ์มาจนถึงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา กลับพบความเคลื่อนไหวมีร่องรอยของควันเนี่ยลอยออกมาจากโรงงานถ่านหินตรงนั้น ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในการสกัดแร่พลูโตเนียมนี่นะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับ เมื่อวานนี้ครับที่พลอากาศเอก เกล็นแวนเฮิร์กนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการสหรัฐประจำภูมิภาคตอนเหนือนะครับก็ไปให้การกับคณะกรรมาธิการทหารของทางวุฒิสภา บอกแบบนี้ครับบอกว่าเกาหลีเหนืออาจจะมีการทดสอบ ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ ในอนาคตอันใกล้ แต่ในแง่ของรายงานข่าวเนี่ยนะฮะ บอกว่าจริงๆแล้วทางกองทัพสหรัฐน่าจะสันนิษฐาน โดยดูข้อมูลจากขบวนพาเหรดของกองทัพของเกาหลีเหนือที่มีการเปิดตัวขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM รุ่นใหม่ล่าสุด เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วมากกว่าที่จะไประบุชัดเจนว่าได้รับข้อมูลพิเศษมานะบอกว่าเดี๋ยวเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีการทดสอบหรือว่าการยิงจรวดในวันนั้นวันนู้นวันนี้ ยังไม่ใกล้ขนาดนั้นแต่ก็อาจจะอีกไม่กี่เดือนหรืออาจจะภายในปีนี้ก็ได้ ก็ใช้คำว่าอนาคตอันใกล้แบบตีกลมๆไปนี่นะครับแต่ที่แน่ๆคือเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเคยประกาศไว้แล้วนะครับว่าในเมื่อสหรัฐในเมื่อเกาหลีใต้นะครับยัง ไม่สามารถ ตกลงอะไรกับเกาหลีเหนือจนกระทั่งมาลืมตาอ้าปากเรื่องเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้น เกาหลีเหนือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปฏิบัติตามข้อตกลงระงับการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปที่ประกาศด้วยตัวเอง เมื่อปี 2018 อีกต่อไปก็เป็นโมฆะไปแล้วเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนืออยากจะทดสอบอยากจะพัฒนาอยากจะยิงจรวดเมื่อไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นจับตากันต่อครับท่านผู้ฟัง เมื่อวานเยือนญี่ปุ่นแล้ววันนี้เยือนเกาหลีใต้ และพรุ่งนี้ ก็มีอีกครับที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแล้วก็ที่ปรึกษาความมั่นคงนะครับนายเจคซัลลิแวนจะไปคุย แบบ ต่อหน้าต่อตาเลยแบบตัวเป็นๆเลยนะครับกับตัวแทนผู้แทนของฝ่ายจีนคือหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็นายหวังเจียฉือนะครับมนตรีแห่งรัฐก็เป็น สองนักการทูตเบอร์1เบอร์2ของประเทศจีนก็แน่นอนครับ การที่สหรัฐคุยกับจีน นอกจากประเด็นที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นตึงเครียดระหว่าง2ประเทศ2มหาอำนาจนี้โดยตรงแล้ว ก็ต้องมีการคุยกัน เรื่องที่สองประเทศนี้พอจะร่วมไม้ร่วมมือกันได้ หนึ่งในนั้นต้องมีประเด็นเกาหลีเหนืออย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับที่รัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาใช้มาตรการ maximum pressure กดดันขั้นสูงสุด รัฐบาลทรัมป์เคยออกมากล่าวหาครับ บอกว่ามาตรการกดดันของ สหรัฐกับพันธมิตรใน UN เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร ก็เพราะว่าประเทศจีนต่างหากที่ล้มเหลว ในการบังคับใช้ มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อเกาหลีเหนือนี่นะครับ ก็ถือว่าจับตากันต่อเนื่อง แล้วเห็นได้ชัดเลยว่าไบเดนนั้นให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชีย หรืออาจจะเรียกว่าอินโดแปซิฟิกเนี่ยมากกว่าภูมิภาคอื่นๆขนาดไหน คือปกติรัฐบาลของอดีตผู้นำสหรัฐบางคน เราอาจจะจดจำว่าพอเป็นเรื่องต่างประเทศเนี่ยมักจะไปตะวันออกกลางก่อน ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถาน อิรัก อิหร่านนะครับ หรือแม้กระทั่งอิสราเอล แต่มาคราวนี้ ชัดเจนครับ มาที่เอเชียตะวันออก มาที่อาเซียนทำยังไงก็ได้จับมือพันธมิตร แล้วกดดันคานอำนาจประเทศจีน ชัดเจนครับว่าภารกิจอันดับหนึ่งของไบเดนคืออะไร คือการคานอำนาจประเทศจีน ประเทศที่สหรัฐบอกว่า เป็น ความท้าทาย มากที่สุดของสหรัฐในศตวรรษที่ 21 นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ถ้าพูด